รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนมโนราพาเที่ยวทั่วเมืองสงขลาและภาคใต้นะ <laughs> จะบอกหายมโนราคือชีวิตจิตใจของคนสงขลาอ่า
ชีวิตจิตใจของคนสงขลา
เดินทางตามนางมาทุกแห่งหนเที่ยวดันดนตามหามาถึงภาคใต้ และเห็นสาวน้อยแม่
มโนราเรา มโนราโลก
อยู่ไม่ไกลแล้ว
ใครมาเมืองสงขลาลองแหงนดูเสาไฟฟ้าจะพบตัวมโนราอยู่บนยอดเสาไฟนั่นแสดงว่าตัวมโนราเป็นเอกลักษณ์ของเมืองนี้ โรงเรียนแจ้งวิทยาสงขลาเหนียวแน่นกับวัฒนธรรมมโนราอัตลักษณ์พื้นบ้านพื้นเมืองนี้มีการอบรมฝึกให้เด็กๆได้เรียนรู้และรำมโนราเป็นเล่นแสดงตามงานต่างๆจนมีชื่อเสียง
ตอนแรกนะคะหนูได้ดูพี่ๆเขาซ้อมรำรำมโนราค่ะหนูได้ดูเขานะคะแล้วก็เขา รำได้อย่าง งามสวยงามมากเลยค่ะหนูชอบมากเลยค่ะแล้วก็หนูก็เลย เข้าสมัครรำและหนูก็รำเป็นแบบนี้ค่ะ
ยากไหมครับ
ยากค่ะแต่ว่าถ้าเรามีจิตใจรักในการรำเราก็จะเป็นค่ะ
เป็นมโนราตัวอ่อนที่ค่อนข้างรำยากกว่ามโนราทั่วไป
น้ำท่วมหาดใหญ่ฟื้นเมืองฟื้นสภาพจิตใจสุดท้ายฟื้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวคนสงขลาอยู่กับศิลปวัฒนธรรมไม่มีวันตายไม่มีวันที่ทุกคนจะลืมคือมโนราการแสดงที่เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ยั่งยืนและเก่าแก่ที่สุดก็คือเรื่องของมโนราผมซึมซับตรงนี้มานานตั้งแต่ผมเด็กวันนี้สถาบันที่ผมเคยเรียนตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม สาม ผลิตฝึกฝนเรื่องมโนราโดยเฉพาะมโนราตัวอ่อน
นายกอบจสงขลาสุพิษพิทักษ์ธรรมจบการศึกษาเบื้องต้นจากโรงเรียนแจ้งวิทยาสงขลาเช่นกันท่านบอกว่ามีนโยบายจะปลุกฟื้นมโนราขึ้นมาใหม่และนำมโนราการร้องการรำการแสดงนี้เป็นจุดขายของการท่องเที่ยวสงขลาทั้งจังหวัดอีกทางหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นศิลปะที่หาดูได้ยากมากนะครับ และในอนาคตนะครับผมก็จะส่งเสริมให้สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็โรงแรมต่างๆเอามโนรา ไปเป็นตัว บอกกล่าวถึงความเก่าแก่ของวัฒนธรรมและประเพณีที่ดีงามนะครับแล้วก็สืบทอดกันมา มโนราเนี่ยสร้างรายได้มโนราสร้างความบันเทิงมโนราสร้างตำนาน
คนยุคก่อนเอาตัวมโนราขึ้นที่สูงคือเสาไฟส่วนคนปัจจุบันกำลังปั้นมโนราเราให้เป็นมโนราโลก around the world เลยครับ
มโนราบอกเรื่องราวทุกเรื่องราวในชีวิตความเป็นคนภาคใต้เป็นคนลุ่มทะเลสาบและเป็นคนสงขลาเพราะงั้นเรื่องประเพณีวัฒนธรรมที่อยากจะบอกพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวโลกก็คือความยั่งยืนและความเก่าแก่และความ เป็น วัฒนธรรมที่ที่ทุกคนต้องมาดูนะครับเพราะงั้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมผมคิดว่ามโนราจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับการท่องเที่ยว ของจังหวัดสงขลาครับ
ไม่ไกลเกินเอื้อมทั่วโลกต้องรู้จัก
มโนรา
<laughs> สรุปให้ดีๆพานี่พานี่ว่าท่องเที่ยวสงขลาไปโลดถ้ารู้จักหยิบจับสิ่งดีๆที่มีอยู่มาใช้ครับโดยเฉพาะแรงขับเคลื่อนแรงผลักดันมโนราอยู่ที่
คนนี้
<laughs> ทำได้นะครับ
ทำได้ครับ
<laughs> ดีใจที่ได้มานั่งดูโนราแบบว่าติดจอดูแล้วก็ขำหัวรอ ศิลปะใต้หนอเด้งคำรำเด้ ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีดูช่องห้ากดเลขห้ารายงานมาจากเมืองมโนราสงขลาหนา <laughs> จะบอกหาย ดีใจที่ได้มานั่งดูโนราแบบว่าติดจอดูแล้วก็ขำหัวรอ